สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับว่ารูเบนอโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสนะครับจะเข้ามาเป็นกุนซือใหม่ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหลังจากเอริกเทนฮากโดนปลดไป โดยอโมริมนะครับจะมีแผนการเล่นของตัวเองในระบบ สาม สี่ สาม นะครับ เราจะมาดูว่าผู้เล่นที่เหมาะสมกับตำแหน่ง และระบบ สาม สี่ สาม ของโมริมจะเป็นใครกันบ้างนะครับ ระบบแรกนะครับอาจจะใช้เป็นหลังสามตัวจะมีลิซานโดมาร์ติเนส มัตไทเดลิกนะครับแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายยืนเป็นสามประสานตัวหลังนะครับ ในส่วนของคู่กลางนะครับอาจจะเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสยืนคู่กับคอบบี้ไมนู โดย แผน สาม สี่ สาม นะครับจะมีวิงแบ็กทั้งสองฝั่งในการขึ้นเกมนะครับแล้วก็เปิดป้อนไปยังแดนหน้า โดยแบ็กซ้ายนะครับคาดว่าจะเป็นดิโก้ดาลู แบ็กขวาอาจจะเป็นมาสราอุยนะครับ ส่วนสามประสานแดนหน้านะครับ ซ้ายก็จะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดขวาก็จะเป็นเซิร์กซี่นะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นละละมุดฮอยลุนนะครับ หรือจะเป็นอีกแผนหนึ่งครับถ้าในกรณีที่ลุคชอหายนะครับ ลุคชอก็จะเล่นเป็น แบ็คฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็มีดาโลเล่นแบ็คฝั่งขวา ส่วน สามประสานในหลังนะครับก็จะเป็นลิซานโดมาร์ติเนส มัตไทเดลิกแล้วก็ เลนี่โยโรนะครับ คู่กลางอาจจะเป็นคอบบี้ไมนูยืนคู่กับอูกาเต้ก็ได้นะครับ แล้วก็ หน้าสามตัวนะครับด้านซ้ายอาจจะเป็นกานาโช ด้านขวาจะเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็หน้าเป้าอาจจะเป็นรัตมุทอยลุน แต่เมสันเมาส์นะครับตอนนี้ก็หายเจ็บกลับมาแล้วนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นสามประสานในเลนหน้าอาจจะเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดส หน้าขวาแล้วก็เป็นเมสันเมาส์หน้าซ้ายรัตมุทอยลุนเป็นหน้าเป้านะครับ ส่วนคู่กลางนะครับ ก็อาจจะเป็นได้หลายทางนะครับอาจจะเป็น อูกาเต้ยืนคู่กับคาเซมิโร่ก็ได้นะครับหรืออูกาเต้ ยืนคู่กับ อีริกเซนก็ได้นะครับ แต่ว่าความคิดเห็นของผมนะครับ หากอโมริมนะครับเล่นแผนนี้ วินวินแบ็กทั้งสองฝั่งนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับอโมริมจะต้องเสริมตัวเพิ่มนะครับ อาจจะเป็นต้องซื้อแบ็กขวา หรือแบ็กซ้ายนะครับเพิ่ม อีกอย่างละคนนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าดาโลนะครับเล่นเกมขึ้นเกมดีจริงๆแต่เวลาเล่นเกมรับนะครับก็รั่วตลอดเลยนะครับ ส่วนแบ็กซ้ายนะครับลุคชอก็ไว้ใจไม่ได้ในเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับและอายุที่เพิ่มขึ้นจะต้องหาผู้เล่นที่เป็น world class แล้วก็สามารถ cross บอล ได้นะครับ ในส่วนสามประสานในหลังนะครับผมคิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับเพราะมีทั้งลิซานโดมาร์ติเนสมัตชัยเดลิกเอนี่โยโรและก็ลี่แม็กไฟแล้วก็ยังมีตัวเก๋า อย่าง ลินเดเลิฟนะครับแล้วก็ จอห์นอีแวนนะครับผม น่าจะไม่มีห่วงอะไรนะครับสามารถสลับเล่นกันได้ในส่วนของแดนกลางก็น่าจะมีเพียงพอเลยนะครับก็จะมีอูกาเต้คอบบี้ไมนู คาเซมิโร่อีริกเซนนะครับ แต่หน้าปีกขวาหน้าขวาแล้วก็หน้าซ้ายนะครับผมว่าอาจจะต้องเสริมเพิ่มเพื่อที่จะมาแข่งขันกันในการที่แย่งชิงตำแหน่งนะครับ อาจจะต้องเสริม หน้าขวาตัวหนึ่งหน้าซ้ายตัวหนึ่งแล้วก็หน้าเป้าอีกตัวหนึ่งครับ เพื่อทำให้ทีมเรานะครับ มีทีมที่ใหญ่ขึ้นและสามารถ มีตัวเลือกในการเล่นได้นะครับ ผมคิดว่าอโมริมนะครับ ถ้าทำแผนนี้นะครับก็ มีความ หลากหลายนะครับในการจัดตัวผู้เล่น ก็หวังว่าแผนนี้นะครับจะได้ผล สำหรับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สิ่งที่ผ่านมานะครับเอริกเทนฮากก็ทำไว้ ดีมากพอสมควรนะครับแต่ว่า เมื่อ เวลาตัวผู้เล่น ไม่สามารถตอบสนองผู้จัดการทีมได้นะครับเราก็ต้องมาเปลี่ยนกันใหม่นะครับ แล้วก็จะต้องมาดูให้กำลังใจผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างรูเบนอโมริมนะครับ เพื่อจะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกลับมาเล่นเกม ที่มี สีสันแล้วก็มีความหลากหลายเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็หวังว่าอโมริมนะครับ จะทำได้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ RedDevilsZone ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมยอยุง Red Devils Zone ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ